เดี๋ยวรอครับ เอาอยู่ครับ
เดี๋ยวค่ะ ไล่อีกเย็นนะ
กำลังมาครับ
เอาตัวนี้มาเปลี่ยน เปลี่ยนไปกับเดียว
เอามาตัวนี้
ประธานเพิ่นก็กับวิทยากรเพิ่นนี่ดอก เพิ่นสิไล่ลำดับให้ดอก เดี๋ยวผู้พันสำรองเพิ่นสิไปบอกกับวิทยากร เอาจักคนอ่ะ ให้กองเกียรติ คนเชิดชูเกียรติ 10 คนก็ 10 กับเพิ่น 10 กับรอง กับประธาน
ก่อนหัวตั้งโต๊ะ
เดียวนะ
เอาเดียวบ่ เดียวจังได๋เพิ่นนั่งข้างนี้
เดี๋ยวเอารถบัสกัน เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปสองคนนี่ล่ะ
นี่พระธาตุพิเศษอีกบ่ เออ
ครับ โอเค ครับ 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 อันนี้รับได้หลายแล้ว ไอ้ดู
ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวครับ โอเคครับ